วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องราวของเรเก้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเอาเพลงของศิลปินบ้านเรานะครับหมายถึงว่าทางปากใต้นะครับ งานของมาริวาน่านะครับเป็นเพลงชื่อเพลงว่า รักสาวพรานนกนะครับงานของมาริวาน่านะครับรักสาวพรานนก มันจะไปลักษณะนี้ ผมเล่น cover นะอย่างนี้ นะอันนี้เป็นเป็นท่อน intro นะครับทีนี้เพลงเนี้ยท่อนโซโล่อะไรมันก็เหมือนกันเออมันง่ายดีนะครับก็คือมันเล่นอย่างนี้ตลอดมันเล่นแค่นี้อ่า intro ก็คือเหมือนที่ผมเหมือนที่ผมเล่นไปเมื่อกี้นะครับแบบปั๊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 บ ปั๊บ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 แล้วก็ปั๊บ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 มานี้มานี้มานี้เดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคทีนี้พอไปที่ท่อนกลางหรือว่าท่อนโซโล่มันก็ใช้อันนี้เหมือนกันนะครับแต่เราสามารถที่จะใส่ lick โซโล่เองได้นะครับถ้าเราอยากที่จะ เล่นอะไรที่เป็นเป็นรูปแบบของเราก็ได้นะครับก็คิดค้นเมโลดี้เอานะครับ อันนี้ผมจะเอาเป็นเหมือนกับต้นฉบับก่อนนะครับซึ่งมันก็เป็นอย่างนี้ นะทีนี้อันนี้ อ่าทีนี้เที่ยวที่สอง อ่า แล้วก็ไป C แล้วก็ D แล้วก็กลับมา G แล้วก็ไปหยุดที่ D โอเคทีนี้ในต้นฉบับ เวลาเล่น ถ้าเป็นคอร์ดใช่ไหมลักษณะนี้ ปั๊บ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  ปั๊บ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 อ่าปั๊บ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  ปั๊บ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 แล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่าเดี๋ยวนะไม่ใช่ไม่ใช่ รู้สึกว่าอย่างนี้ อ่ามันจะมาอย่างนี้เลยนะครับถ้าในต้นฉบับนะอีกทีแบบนี้ โอเคทีนี้ของผมเนี่ยผมจะเล่นเป็น cover นะครับ ผมจะทิ้งช่วงมันนิดหนึ่งก็คือตอนตอนที่เล่นตรงนี้ อ่า ผมก็จะแช่อยู่ที่ G นะครับ อ่าก็คือแช่อยู่ที่ G bar หนึ่งแล้วก็ไปที่ D อย่างนี้ เห็นนะ โอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะเล่นตัวอย่างให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะบอกวิธีว่าเราจะเล่นยังไงที่เราจะ ฝึกเล่นเรเก้แบบเป็น finger style นะครับสบายๆโอเคเพลงนี้มันไปแบบนี้ ได้ข่าวว่าน้องไปอยู่พลานนก เพรักจริงใช่ว่ารักขี้ฮอก ฝนพลัดลงดอกใส่พี่ ฝนพลัดลงดอกใส่พี่ไม่บอกว่ารักน้อง นะ ลมหนาวพากินสาวลอยลง ลมหนาวพากินสาวลอยลงพี่นอนใจมองกอดกับสายลมหนาว น้องยายไม่รับรู้เรื่องราว เหตุใดรักไม่เป็นเรื่องเป็นราวพี่หนุ่มใจเศร้ามีเรื่องราวให้จดจำ การก่อตัว การก่อตัวชายหนุ่มรบชั่วใจไม่ระวังโสภีคือสาวสวยคนนั้นเรื่องจริงใช่นิยายความฝันรักสองไกลกันเหมือนหมอกควันที่ลงลอย นะ การก่อตัวการก่อตัวชายหนุ่มโรบชั่วใจไม่ระวัง โสภีคือสาวสวยคนนั้นเรื่องจริงใช่นิยายความฝันรักสองไกลกันเหมือนหมอกควันที่ลองลอย ได้ข่าวว่าน้องไปอยู่ปลานนก พี่รักจริงใช่ว่ารักขี้ฮอก ฝนพลัดลงดอกพี่อยากที่บอกว่ารักน้องฝนพลัดลงดอกใส่พี่ไม่บอกว่ารักน้อง ได้ข่าวว่าน้องไปอยู่พลานนก พี่รักจริงใช่ว่ารักขี้ฮอก ฝนพลัดลงดอกพี่อยากที่บอกว่ารักน้องฝนพลัดลงดอกใส่พี่ไม่บอกว่ารักน้อง โอเค คราวนี้ที่เราจะฝึกนะครับ นะ โอเค ทีนี้เราเข้ามาตรงนี้ เราเล่นเราจะเล่น cover ใช่ไหม อ่าตรงเนี้ยเรา intro กับโซโล่เนี่ยมันเหมือนกันมันเล่นอยู่แค่นี้ นะ กลิ่นอายของเบสมันจะมาลักษณะนั้นนะครับหรือว่าลักษณะของเรเก้นะครับทีนี้พอเราเล่นแบบในคอร์ดอย่างนี้มันมี G ตรงนี้ G ใช่ไหมทีนี้ E minor อ่าซ้ำอีกทีหนึ่ง E minor อ่าแล้วก็ C อ่าแล้วก็ไปที่ D โอเคเอาลักษณะ cover นะครับแต่ถ้าใครจะเล่นเหมือนก็ก็ได้อยู่นะครับผมหมายถึงว่าท่อนที่ว่าอ่าพอมานี้ อ่าใน original มันจะมาแบบนี้ นะ อ่ามันจะไปแบบนั้นเลยแต่ว่าที่เราจะ cover ก็คือผมจะแค่มาตรงนี้ อ่าทิ้งไว้ที่ G bar หนึ่งแล้วก็ไปที่ D bar หนึ่งแล้วก็เข้าร้องนะครับก็เป็นลักษณะนี้ อ่าอย่างนี้ เห็นไหมลักษณะนี้ อ่าเราเราใช้ ใช้หัวแม่มือกับนิ้วชี้ลักษณะนี้ อย่างที่ผมเคยบอกไปบ้างนะครับลักษณะการฝึก อันเนี้ย เราแค่เล่นแบบนี้ สายเราเอามือมากุมตรงนี้ใช่ไหมโอเคโอเคทีนี้อันเนี้ย เราฝึกแบบนี้ อ่าหัวแม่มือดีดลงไปแล้วก็นิ้วชี้ ดึงขึ้นแบบนี้เราสามารถที่จะฝึกแค่ สายเปล่าก็ได้แบบนี้ว่างๆนะครับโอเค แบบนี้ เห็นนะ งี้ แต่ถ้าเราเอามือมากุมสายตรงนี้นะแล้วเราก็ เห็นนะ โอเค อันนี้คือวิธีฝึกที่เราจะเล่น ลักษณะนี้ เห็นนะ เรามาจับเป็นรูปคอร์ดได้เลยนี้ เห็นนะ แค่นี้ อ่าพอเราก็ อ่าทีหนึ่ง นะ แค่นี้ แล้วก็ เวลาเราเล่นตรงเนี้ย เราจะต้องใช้นิ้วเนี่ย นิ้วนางอยู่อยู่บนสายที่สอง นิ้วกลางอยู่บนสายที่สาม นิ้วชี้อยู่บนสายที่สี่อ่าเราเล่นแค่สามสายนี้ ตรงไหนแล้วเมื่อกี้ อ่าตรงนี้ เห็นไหมแบบนี้ ทีนี้ อ่าหรือเราจะเล่นตรงนี้ธรรมดาก็ได้สามสายล่างก็ได้ ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเราเล่นได้ทั้งทั้งสองทั้งสองอย่างเลยก็หมายหมายหมายถึงว่า สามสายนี้สี่ สาม สองแล้วก็สาม สอง หนึ่งเราเลือกใช้เอานะครับ งี้ อ่านี่ไปที่ E minor อ่ากลับมาที่ G อ่า อ่าแล้วก็ไปที่นี้อ่า โอเค อีกทีหนึ่ง นะ แล้วก็ได้ข้าวอ่าเวลาร้อง มันจะมาลงตรงนี้พอดีเลยได้ข้าวไอ้ตรงที่ได้ข่าวเนี่ย ได้ข้าวว่าน้องไปอยู่พลานนก อ่า มันจะเปลี่ยนคอร์ดพอไปไปลงคำว่านกแค่อย่างนี้ ได้ข่าวเออว่าน้องไปอยู่พลานนกอ่าได้ข่าวว่าน้องไปอยู่พลานนก พี่รักจริงใจว่ารักขี้ฮกเห็นนะฝนพลัดลงดอก A minor พี่อยากที่บอกว่ารักน้องโอเคแค่นั้น ทีนี้ไปท่อนแยกของการร้องนะครับ ท่อนที่มันร้อง น้องใหญ่ไม่รับรู้เรื่องราวอ่าโอเคตรงนี้มันจะเปลี่ยนมาเป็น C น้องใหญ่ไม่รับรู้เรื่องราว เหตุใดรักไม่เป็นเรื่องเป็นราวเห็นนะตรงนี้ น้องใหญ่ไม่รับรู้เรื่องราว น้องใหญ่ไม่รับรู้เรื่องราว เหตุใดรักไม่เป็นเรื่องเป็นราว พี่หนุ่มใจสาวมีเรื่องราวไว้จดจำปะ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  ทีนี้การก่อตัวโอเคตรงนี้ ตรงท่อนนี้ น้องใหญ่ไม่รับรู้เรื่องราวเราเล่นธรรมดาก่อนเหตุใดรักไม่เป็นเรื่องเป็นราวพี่หนุ่มใจสาวมีเรื่องราวไว้จดจำ ทีนี้ก็ การก่อตัวเห็นนะเวลาเราเปลี่ยนคอร์ดแถวเนี้ย มันจะทำให้เราได้มิติในการเล่นเสียงเสียงคอร์ดกีตาร์นะครับถ้าเราเล่นตรงนี้ปกตินะ การก่อตัว มันจะได้น้ำเสียงที่ซ้ำๆกันอยู่นะแต่พอเรามาแบบนี้ การก่อตัวอ่าตรงนี้เราสามารถที่จะเล่นในลักษณะที่ผมเล่นไปเมื่อกี้นะ อันนี้ C นะ การเนี่ย เวลาตรงนี้เราจะเล่นลักษณะนี้ ตึกตึกโต๊ะอ่าตึกตึกโต๊ะโต๊ะตึกตึกโต๊ะแค่นี้ ตึก ตึกโต๊ะ โต๊ะตึก ตึกโต๊ะนะทีนี้พอเราร้องก็การการ เอามาใหม่ อ่าช้าๆก่อนตรงนี้ การอ่า นะ การก่อตัว การก่อตัวอ่าตรงนี้ เราจะได้มิติตรงนี้ เวลาเราเล่นแบบนี้การเห็นนะตรงคอร์ดคอร์ด C นะตรงนี้เราสามารถเล่นเบสตัวแรกอันนี้ อ่าใช่ไหมครั้งแรกแบบนี้การแล้วก็ไปไปครั้งที่สอง เห็นนะ อ่าทีนี้ก็ โอเค อ่าพอไปไปที่ G อันนี้ ก็เราก็เล่นตัวนี้ เห็นนะเราจะเล่นแค่เบสในคอร์ดที่เราจับอยู่แล้วที่นิ้วเราวางอยู่แล้วอย่างนี้ เห็นนะ เดี๋ยวดูผมเล่นให้ดูแบบนี้การก่อตัวการก่อตัวชายหนุ่มรูปชูใจไม่ระวังโสภีคือสาวสวยคนนั้นหรือจริงใจนิยายความฝันรักส่องไกลกันเมื่อควันที่ลงลอย โอเค เดี๋ยวกลับมาทบทวนอีกทีหนึ่งตรงนี้ ทีนี้ครั้งที่สองตรงนี้ อ่าเทสอ่าเราจำง่ายๆเลยเที่ยวแรกแบบนี้ อ่า ที่ไปที่ G อันนี้ แล้วอันนี้ อีกทีหนึ่งงี้ นะ อ่าการก่อตัว กา นก่อตัวใจหนุ่มรูปชั่วใจไม่ระวังโสภีคือสาวสวยคนนั้นเรื่องจริงใช่นิยายความฝันรักสองไกลกันเหมือนหมอกควันที่ลงลอย โอเคสำหรับวันนี้ก็ทิ้งท้ายไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวก็เจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ขอให้มีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ